มื้อนี้น้องฟิล์มกำลังเตรียมโตสิไปขึ้นวงแล้วเด้อค่ะ กำลังสิแต่งโตไปขึ้นวงค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ผู้ไล่ก็ไล่ เบิ่งอยู่หันข้าวหนึ่ง
ใส่กางเกงก็
เออ ใส่ไปโลด ไทย สิได้มาออกคลิป ใส่สองคลิปก็เอา เพื่อได้ลงให้แม่ๆ เบิ่งตอนน้องสิไปน่ะ ขึ้นวง ส่งไว้ให้ทูบเบอร์ไล่ว่าน้องไปขึ้นวงแล้วครับ <laughs> ให้ทูบเบอร์นำ ทูบเบอร์แคปเอาอย่างเดียวแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าว มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เตรียมตัวกำลังสิไปขึ้นวง กำลังแต่งตัวค่ะ
มาเด้อพี่น้อง